โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เกาหลีในสมัยโชซอนนะครับมีพระราชินีมากมาย มากยิ่งกว่าจำนวนของกษัตริย์เสียอีก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะกษัตริย์หนึ่งองค์เนี่ยก็ไม่ได้มีมเหสีเพียงแค่องค์เดียวใช่ไหมครับ แม้ในเกาหลีราชวงศ์โชซอนนั้น จะยึดหลักขงจื๊อ กษัตริย์จะมีมเหสีเพียงแค่องค์เดียว จะมีหลายองค์ในเวลาเดียวกันไม่ได้ ดังนั้นชายาคนอื่นๆ จึงเป็นได้เพียงนางสนม แต่หากพระมเหสีเกิดด่วนจากไปก่อน หรือมีเหตุให้ต้องโดนปลด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ กษัตริย์ก็สามารถมีมเหสีองค์ใหม่ได้ โดยจะทำการคัดเลือกใหม่ จากนางสนมหรือจะแต่งตั้งจากลูกขุนนางให้มาเป็นมเหสีองค์ใหม่เลยก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีราชินีหลายองค์ครับที่ไม่เคยดำรงตำแหน่งเลย แต่ก็ได้เป็นราชินี ไม่ว่าจะมาจากการสถาปนาพระอัฐิ หรือจากการเฉลิมพระยศก็ตาม จะมีใครกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากท่านแรกเลยครับ นั่นก็คือ พระราชินีซินนีหรือซินอุย พระชายาองค์แรกในพระเจ้าแทโจ กษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์โชซอนเลยนะครับ พระนางเป็นภริยาคนแรกของพระเจ้าแทโจเมื่อครั้งที่ยังเป็นแม่ทัพลีซองกเยแห่งราชวงศ์โครยออยู่นะครับ เธอเสียชีวิตก่อนที่สามีเนี่ยจะได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่เมื่อสามีเธอได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์แล้ว เธอจึงได้รับการสถาปนาอัฐิให้เป็นราชินีซินนีหรือซินอุย ซึ่งลูกๆของเธอก็มีส่วนช่วยในการทำให้พ่อเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ และแม้พระเจ้าแทโจจะมีมเหสีองค์ใหม่ แต่ทายาทสืบต่อราชวงศ์ต่อๆไปนะครับ ก็เป็นลูกหลานในสายของพระราชินีซินนีนั่นเอง ท่านต่อมาครับท่านที่สองก็คือ พระราชินีฮยอนด็อก มเหสีในพระเจ้ามูลจง กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งโชซอน เดิมเนี่ยพระนางเป็นเพียงสนมของรัชทายาท โดยเมื่อครั้งที่พระเจ้ามูลจงยังเป็นองค์รัชทายาทอยู่นั้นนะครับ พระองค์ก็มีการเปลี่ยนพระชายาถึงสองคน ซึ่งพระชายาทั้งสองเนี่ยนะครับก็ถูกปลดแล้วก็ถูกประหารด้วยนะครับ จากการที่ครอบครัวของพระนางเนี่ยเข้ามาสร้างอิทธิพลในราชสำนัก แล้วหลังจากที่พระชายาทั้งสองถูกปลดไปนะครับ พระนางฮยอนด็อกก็ยังคงเป็นเพียงนางสนมอยู่นะครับผม แต่เมื่อเธอได้ตั้งครรภ์ เธอจึงได้รับการสถาปนาให้เป็นพระชายารัชทายาท แต่สุดท้ายครับเธอก็สิ้นใจหลังจากการให้ประสูติพระโอรส ซึ่งหลังจากนั้น องค์รัชทายาทก็ไม่ได้มีชายาองค์ใหม่เลยนะครับ จนพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้ามุนจง พระองค์ก็ได้สถาปนาพระอัฐิให้กับพระชายาเนี่ยให้ขึ้นเป็นพระราชินีฮยอนด็อก เพื่อให้โอรสของพระนางได้มีสิทธิ์เต็มที่ในการเป็นรัชทายาทสืบต่อจากพระองค์นั่นเองครับ ซึ่งตลอดรัชสมัยพระองค์ก็ไม่ได้มีการแต่งตั้งมเหสีองค์ใหม่ขึ้นมา หรือ ไม่มีการเลือกสนมคนไหนนะครับขึ้นมาเป็นมเหสีเลย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง เอ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะพระองค์เนี่ยก็มีพระพลานามัยไม่ค่อยแข็งแรงด้วย หากมีมเหสีใหม่หรือตั้งนางสนมนางใดนางหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหากับพระโอรสได้ ต่อมาครับท่านที่สามก็คือพระราชินีชังซุน ชายาในพระเจ้าเยจงกษัตริย์องค์ที่แปดแห่งโชซอน พระนางเป็นพระชายารัชทายาทของพระเจ้าเยจงเมื่อครั้งยังเป็นรัชทายาทแฮยางอยู่นะครับ พระนางมีโอรสกับรัชทายาทหนึ่งพระองค์ แต่พระนางและพระโอรสเนี่ยก็มาด่วนจากไปเสียก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อรัชทายาทขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้แต่งตั้งสนมของพระองค์ให้ขึ้นเป็นพระมเหสี คือพระราชินีอันซุน ส่วนพระชายารัชทายาทที่สิ้นไปก่อนหน้านี้ ก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระราชินีชังซุนนั่นเองครับ ท่านต่อมาท่านที่สี่นั่นก็คือพระราชินีโซฮเย พระนางเป็นพระชายาในรัชทายาทอีกยอง รัชทายาทในพระเจ้าเซโจกษัตริย์องค์ที่เจ็ดแห่งโชซอน ต่อมาเมื่อรัชทายาทอีกยองได้สิ้นพระชนม์ไป พระนางและลูกๆจึงต้องออกไปอยู่นอกวังได้รับพระนามว่าพระชายาซูพิน ต่อมาเมื่อพระเจ้าเยจงกษัตริย์องค์ที่แปดสวรรคต ทำให้โอรสองค์เล็กของรัชทายาทอีกยองกับพระชายาซูพินเนี่ยได้ถูกเชิญให้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งโชซอนนะครับ ภายหลังได้รับพระนามว่าพระเจ้าซองจง ซึ่งพระเจ้าซองจงเนี่ยก็ได้ทำการสถาปนาพระอัฐิให้แก่พระบิดา ให้เป็นพระเจ้าทอกจงนะครับ ส่วนพระชายาซูพินผู้เป็นพระมารดาก็ได้รับการเชิญให้เข้าวัง แล้วสถาปนาให้เป็นพระราชินีโซฮเย จากนั้นก็ได้รับการเทิดทูนให้ขึ้นเป็นพระพันปีอินซูนั่นเองครับผม ต่อมาคือท่านที่ห้าครับคือพระราชินีคงซอง พระนางเป็นสนมเอกในพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่สิบสี่แห่งโชซอน พระนางสิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่ช่วงต้นรัชสมัยของพระเจ้าซอนโจนะครับ ต่อมาเมื่อองค์ชายควางแฮ โอรสองค์เล็กของพระนางได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่สิบห้าแห่งโชซอน พระนางจึงได้รับการสถาปนาพระอัฐิ ให้เป็นพระราชินีคงซอง แต่ทว่าพระเจ้าควางแฮเนี่ยก็ถูกยึดอำนาจ และลดพระเกียรติให้เป็นองค์ชายเท่าเดิม ทำให้หลุมพระศพของพระนางผู้เป็นพระมารดาเนี่ย ถูกลดฐานะกลับมาเป็นสนมเอกเช่นเดิมนะครับ คือพระสนมคงพินสกุลคิมนั่นเอง มากันที่ท่านที่หกครับ คือพระราชินีอินฮอน พระมารดาในพระเจ้าอินโจกษัตริย์องค์ที่สิบหกแห่งโชซอน ขณะยังมีชีวิตนะครับ พระนางเป็นเพียงพระชายาขององค์ชายปลายแถวคนหนึ่ง ต่อมาเมื่อโอรสของพระนางได้ขึ้นครองราชย์ เธอก็ได้รับการเทิดทูนนะครับให้ขึ้นเป็นภูแดบูอิน หรือพระราชมารดาที่ไม่ได้เป็นพระราชินีมาก่อนนะครับ พระนางอยู่ในตำแหน่งนี้จนสิ้นอายุขัย หลังจากนั้นพระเจ้าอินโจก็ได้สถาปนาพระอัฐิของพระนางและพระสวามี ผู้เป็นพระบิดาและพระมารดาของพระองค์เนี่ยนะครับ ให้ขึ้นเป็นพระเจ้าวอนจง และพระราชินีอินฮอนนั่นเองครับ ต่อมาท่านที่เจ็ดครับ นั่นก็คือพระราชินีทันนีหรือทันอุย มเหสีองค์แรกของพระเจ้าคยองจง กษัตริย์องค์ที่ยี่สิบแห่งโชซอน โดยพระนางเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปเมื่อครั้งที่ยังเป็นพระชายารัชทายาทอยู่นะครับ เมื่อพระสวามีได้ขึ้นครองราชย์ พระนางจึงได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระราชินีทันนีนั่นเอง ต่อมาคือท่านที่แปด นั่นก็คือพระราชินีไฮโยซุน พระนางเป็นพระชายาในรัชทายาทไฮโยจัง รัชทายาทในพระเจ้ายองโจกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบเอ็ดแห่งโชซอน ซึ่งรัชทายาทไฮโยจังนั้นนะครับได้มาสิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่พระชนมายุเพียงเก้าชันษา ทำให้พระชายาเนี่ยเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาวนะครับ โดยพระนางเนี่ยมีพระชนมายุเพียงสิบสามปีในตอนนั้น พระนางได้รับพระนามว่าพระชายาฮยอนพิน แล้วก็ได้สิ้นพระชนม์ในฐานะพระชายาม่ายตอนพระชนมายุสามสิบห้าปี ต่อมาองค์ชายลีซาน ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานป้า และเป็นโอรสบุญธรรมของพระนาง ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจองโจ กษัตริย์องค์ที่ยี่สิบสอง พระนางก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐินะครับ ให้เป็นพระราชินีไฮโยซุน ส่วนรัชทายาทไฮโยจัง สวามีของพระนาง ก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระเจ้าชินจง ส่วนพระเจ้าจองโจนั้นพระนางก็ไม่เคยเจอหน้าเลยสักครั้งนะครับ เพราะพระองค์เนี่ยประสูติหลังจากที่พระนางสิ้นพระชนม์ไปแล้วหนึ่งปี และด้วยที่พระบิดาแท้ๆของพระเจ้าจองโจถูกสำเร็จโทษ ทำให้พระเจ้าจองโจหรือองค์ชายลีซานในขณะนั้น ถูกโอนให้ไปเป็นโอรสบุญธรรมของรัชทายาทไฮโยจังและพระนางฮยอนพินที่สิ้นไปนั่นเองครับ ต่อมาท่านที่เก้านะครับนั่นก็คือพระราชินีฮอนกยอง ซึ่งพระนางก็เหมือนกับพระราชินีไฮโยซุนในข้อที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นลูกสะใภ้ของพระเจ้ายองโจเช่นกันครับ โดยพระนางเนี่ยเป็นพระชายาในรัชทายาทชังฮอน หรือรัชทายาทซาโด ซึ่งรัชทายาทซาโดเนี่ยก็เป็นโอรสอีกองค์หนึ่งของพระเจ้ายองโจนะครับ หลังจากพระเชษฐาสิ้นพระชนม์ไป พระองค์ก็ประสูตินะครับ พระเจ้ายองโจจึงได้แต่งตั้งให้พระองค์เนี่ยเป็นรัชทายาทเลย แต่รัชทายาทองค์นี้นะครับถูกสำเร็จโทษ ทำให้ชายาของพระองค์เนี่ยกลายเป็นม่ายได้รับพระนามว่าพระนางไฮเยพิน ซึ่งโอรสของพระนางก็ได้เป็นพระนัดดารัชทายาทนะครับ แต่ด้วยที่พระบิดาเนี่ยเป็นนักโทษ ทำให้โอรสของพระนางถูกโอนให้ไปเป็นโอรสบุญธรรมของรัชทายาทองค์ก่อน พระนางจึงต้องอยู่กับความเจ็บช้ำ เพราะต้องห่างจากพระโอรส ส่วนครอบครัวเนี่ยก็ทอดทิ้งพระนางนะครับไปเข้ากับขุนนางอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วเมื่อโอรสของพระนางได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจองโจ กษัตริย์องค์ที่ยี่สิบสอง พระนางก็ได้เป็นพระมารดา แต่ก็ยังคงยศเดิมนะครับ คือพระชายาม่าย เนื่องจากพระโอรสเองเนี่ยก็ไม่สามารถคืนฐานะให้แก่พระนางได้ ชาววังมักจะเรียกพระนางว่าพระนางฮเยกยอง หรือฮเยกยองกุง ซึ่งพระนางเนี่ยได้สิ้นพระชนม์ในรัชกาลถัดมานะครับ อันเป็นสมัยของพระเจ้าซุนโจ พระนัดดาแท้ๆของพระนาง จนเวลาผ่านพ้นไปหลายสิบปีครับในสมัยพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบหก แห่งโชซอน พระนางก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระราชินีฮอนกยอง คู่กับพระสวามีของพระนางคือรัชทายาทซาโด ที่ได้เป็นพระเจ้าจังโจนั่นเองครับ และลำดับต่อมาท่านที่สิบครับ คือพระราชินีซินจอง ชายาในรัชทายาทไฮโยมยอง รัชทายาทในพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสาม เนื่องจากองค์รัชทายาทเนี่ยได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนนะครับทำให้พระนางเป็นพระชายาม่าย แต่โอรสของพระนางเนี่ยได้เป็นพระนัดดารัชทายาท ต่อมาเมื่อโอรสของพระนางได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสี่ แห่งโชซอน พระนางจึงได้รับการสถาปนาให้เป็นพระราชินีซินจอง และได้รับการเทิดทูนให้ขึ้นเป็นพระพันปีไฮโยยู หลังจากนั้นพระนางก็ได้เป็นฐานอำนาจนะครับให้แก่สกุลโช ต่อสู้และขันอำนาจกับสกุลคิมของพระพันปีมยองกยอง หรือพระราชินีซุนวอน แม่ผัวของพระนางนั่นเองครับ และเมื่อสิ้นพระพันปีมยองกยองไปเนี่ย พระพันปีไฮโยยูก็ขึ้นมากุมอำนาจแทนครับ โดยพระนางขึ้นมากุมอำนาจตั้งแต่กลางสมัยพระเจ้าชอจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า เรื่อยมาจนถึงต้นรัชสมัยของพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบหก เลยครับ แล้วก็มาถึงท่านสุดท้ายครับ ท่านที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อราชินีที่ไม่ได้เป็นราชินีมาก่อน และท่านสุดท้ายนี้ก็คือ พระราชินีซุนมยอง มเหสีองค์แรกในพระเจ้าซุนจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ พระเจ้าซุนจงนั้นเป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งโชซอน แต่บ้างก็ไม่ถูกนับนะครับ เพราะว่าพระองค์เนี่ยก็เป็นจักรพรรดิองค์ที่สองแห่งจักรวรรดิเกาหลีด้วย ซึ่งพระราชินีซุนมยองเนี่ยก็เป็นพระชายารัชทายาทของพระเจ้าซุนจง เมื่อครั้งที่พระองค์ยังเป็นรัชทายาทอยู่นั่นเองครับ แต่พระนางก็ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อน ต่อมาเมื่อพระสวามีได้ขึ้นครองราชย์ พระนางจึงได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระราชินีซุนมยอง หรือสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนมยองไฮโย ในแบบของจักรวรรดินั่นเองครับ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยครับสำหรับพระราชินีแห่งโชซอนที่ไม่เคยเป็นราชินีมาก่อนนะครับ แต่ได้รับการสถาปนาพระอัฐิหรือบ้างก็ได้รับการอวยยศภายหลังนั่นเองครับ ผิดพลาดตรงไหนแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ